Revo ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง สี่หมื่นห้าพัน สวัสดีค่ะ พบกับเซลแจนเช่นเคยนะคะ มาพบกับเซลแจนแบบนี้นะคะ ก็จะได้พบกับรถนะคะ ราคาพิเศษเช่นเคย พิเศษยังไงนะคะ เราต้องบอกกันก่อนว่าคันนี้นะคะ แต่งพิเศษตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะคะ เป็นหน้าหมูนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นหน้าหมูป่าเนาะ และราคาพิเศษยังไง ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ ผ่อนเพียง แปดพัน ถึง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ได้หน้าใหม่ราคาถูกผ่อนสบายๆ อยากได้รีบเข้ามา ราคานี้ได้อะไรบ้างไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะ คุ้มยังไงมาดูกันลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ ส่วนล้อหน้านะคะ จะเป็นแม็กเวลขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้า แม็กเวลขอบ สิบแปด นะคะ คือดูได้เลยนะคะ ยางเนี่ยใหม่มากนะคะ ดอกยังอยู่นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นล้อกระทะผ่า ด้านหลังนะคะ จะเป็นล้อกระทะผ่านะคะ ลูกค้า และยางใหม่เหมือนกัน เป็นยางมิชลินนะคะ ซูมเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ ดูได้เลยนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ยางไว้สำหรับบรรทุกเลยนะคะ ลูกค้า และดอกเนี่ยก็คือยังอยู่อยู่เลยนะคะ ดอกยางยังอยู่ บอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ของเราเนี่ย แม็กใหม่ ยางใหม่ ทั้งสี่ล้อนะคะ ลูกค้าค่ะ และอะไรใหม่อีกไปดูกัน อ่ะ ใหม่ของเราอีกก็คือตู้ใหม่นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตู้ของเรานะคะ ใหม่มาก ไม่มีการใช้งานมาก่อน ขอย้ำนะคะ ลูกค้า ตู้ของเราเนี่ยก็คือป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีการใช้งานมาก่อน เป็นตู้ใหม่ ไม้อัดแน่นนะคะ ไม้อัดแน่นเต็มตู้นะคะ ลูกค้าขอบอกเลยว่าซื้อคันนี้ไปนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ขับวิ่งใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่แม็กไลเนอร์อะไรก็คือ ดำนะคะ ยังดำสวยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ก็คือรถคันนี้เนี่ยขอบอกแค่ว่า เป็นรถมือสองที่เหมือนป้ายแดง พูดคำนี้ดีกว่านะคะ เป็นรถมือสองที่เหมือนป้ายแดงนะคะ ลูกค้าก็คือบอกเลยว่าได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าได้หน้าหมูด้วยเนาะ หน้าหมูก็จะเป็นหน้าฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะ คือเข้ามากี่คันเนี่ยขอบอกเลยว่าโดนจองหมดนะคะ คันนี้เนี่ยก็พูดกันตรงๆว่าจองไปแล้วนะคะ ลูกค้าจองไปแล้วรอจัดไฟแนนซ์เนาะ แต่คือเราอ่ะมีเรื่อยๆเลยลูกค้าค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยหน้าหมูเป็นหน้าที่ ลูกค้าถามหากันมากที่สุดเลยนะคะ ในตอนนี้เนาะ ภายในนะคะก็จะเป็นสีดำเนาะ คอนโซลดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานง่ายทำความสะอาดสะดวกสบายนะคะ และคันนี้นะคะดูที่กระจกนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานเปิดปิดได้ ตามปกติเลยนะคะอ่ะและคันนี้นะคะวิทยุนะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม บลูทูธ เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะอ่ะอันนี้นะคะก็จะมีรูเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยเนาะแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้มาหนึ่งรูนะคะ ลูกค้าค่ะแต่ถ้าลูกค้าไม่พอนะคะก็อาจจะมาเสียบตรงช่องจุดบุหรี่ได้เนาะอ่ะคันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นห้าเกียร์เนาะหกเกียร์ถอยนะคะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเนาะแล้วก็เป็นเกียร์หกเป็นเกียร์ถอยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะขอบอกเลยว่าไมล์นะคะเพียง สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะลูกค้าขอบอกเลยว่าไมล์นี้เนี่ยก็คือเป็นไมล์แท้นะคะเป็นไมล์แท้เลยนะคะไม่มีการกอใหม่เนาะและขอบอกว่าปีรถคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะลูกค้าขานี่นะคะมีแอร์แบ็กคู่นะคะเป็นแอร์แบ็กสำหรับคนขับเนาะ นี่นะคะเป็นแอร์แบ็กสำหรับคนขับนะคะแล้วก็เป็นแอร์แบ็กสำหรับคนนั่งด้วยนะคะมีแอร์แบ็กคู่ให้นะคะคันนี้แล้วก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะคะมากมายมีช่องตรงนี้นะคะไว้ ใส่ของใส่อะไรได้สะดวกสบายนะคะก็มีช่องข้างล่างนะคะคันนี้นะคะยังมีบุ๊กมาจากโรงงานอยู่เลยนะคะลูกค้าเป็นปีสิบแปดเนาะอย่างที่เราบอกว่ามันยังใหม่มากอยู่เลยนะคะดูเลยนะคะลูกค้าถุงนะคะยังอยู่อยู่เลยนะคะถุงยังอยู่และคันนี้นะคะลูกค้ายังมีกล้องนะคะติดมาให้อีกด้วยนะคะเป็นกล้องหน้าและกล้องมองหลังนะคะก็คือรถคันนี้เนาะถ้ามองข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นตู้อย่างนี้นะคะก็คืออาจจะลำบากนิดนึงในการมองหลังนะคะรถคันนี้ก็สะดวกสบายเพิ่มไปนะคะเพราะมีกล้องมองหลังให้ลูกค้าได้เห็นเวลาถอยจอดอะไรก็จะสบายมากขึ้นนะคะลูกค้าและเรายังแถมวัดบูธนะคะให้ลูกค้าไปด้วยก็คือคันนี้นะคะขอบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยได้ใหม่นะคะ สี่หมื่นห้าพัน นะคะได้ตู้ใหม่แม็กใหม่ยางใหม่และได้ของแต่งมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดบูธนะคะและกล้องมองหน้าและถอยหลังนะคะลูกค้าคือคันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะก็คือดูได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะห้องเครื่องเนี่ยเสียงเนี่ยยังเงียบอยู่นะคะไม่หลวมไม่อะไรนะคะและน็อตทุกตัวนะคะลูกค้าน็อตทุกตัวเนี่ยคือไม่มีขยับดูได้เลยนะคะลูกค้าน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะสีทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะลูกค้า ดูได้เลย แล้วก็ฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์คเม็ดอะไรยังอยู่นะคะลูกค้าอ่ะส่วนด้านล่างนะคะ สีแต้มนะคะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะบางจุดสีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะนี่นะคะสีแต้มจากโรงงานคันนี้นะคะย้ำจริงๆนะคะลูกค้าว่าใหม่มากและคันนี้ดูสีแต้มได้เลยนะคะ มาจากโรงงานยังอยู่และนี่นะคะแผ่นเพจนะคะลูกค้าแผ่นเพจนะคะยังตรงแผ่นเพจยังตรงเรียบแบนเหมือนเดิมนะคะไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะลูกค้านี่ลูกค้ามองลงไปคานหน้าได้เลยนะคะคานหน้ายังตรง นี่นะคะคานหน้ายังตรงนะคะ ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะนี่ อันนี้นะคะ ไม่มีควันออกนะคะ ลูกค้าเครื่องยังแน่นอยู่นะคะ ไม่มีควันออกมานะคะ ก็แสดงว่าเครื่องไม่หลวมเนาะยังแน่นอยู่นะคะคันนี้ขอบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าอ่าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้นะคะเป็น REVO นะคะ สองจุดสี่ J plus นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาและขอบอกเลยว่าผ่อนเพียง เก้าพัน ประมาณ แปดเก้าพัน นะคะ ลูกค้าอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเนาะคันนี้นะคะขอย้ำนะคะว่าฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีเดินเข้ามาไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะ ลูกค้าค่ะและขอบอกว่าตอนนี้นะคะ ของแถมเราเนี่ยมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าแถมยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างนะคะ ลูกค้าถ้าทางไกลไม่ต้องกังวลนะคะ เรานะคะมีบริการจัดรถส่งถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องระยะทางเนาะแถมนะคะวันออกรถเนี่ยเรายังมีน้ำมันเต็มถังและบัตร จี พี เอส นะคะ ที่เป็นบัตรฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าออกรถกับธนาเดชออโต้ของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเรานะคะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทุกท่านมามากมายนะคะสำหรับหน้าหมูคันนี้นะคะ ลูกค้าใครอยากสอบถามอะไรนะคะ หรือต้องการจองโทรด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด หรือว่าเบอร์ของเซลแจนนั่นเองนะคะ หรือติดต่อได้ทาง ไลน์ Facebook ได้เลยนะคะ สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ลูกค้าเซลแจน standby รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ และขอกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าเต็นท์รถธนาเดชออโต้ของเรานะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อเบอร์เซลแจนด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแจนและคันรีโวหน้าหมูคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากสอบถามอะไรนะคะ โทรมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ